สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการโหวตในสภาครับท่านตอนนี้นั้นเนี่ยก็ได้มีงูเห่าโผล่มาเพิ่มอีกแล้วครับท่านโดยประกอบด้วยพรรคไหนบ้างจ๊ะเฮ้ยหลายหลายพรรคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆหลังจากสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับท่านออกมาอ้อนวอนนั้นเนี่ยขอกันได้ไหมเว้ยค่อยสภาอย่าโหวตผ่านอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ๊ะโอ้ยโดนเข้าตัวนะครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยงูเห่าครับท่านมาจากไทยสร้างไทยนั้นเนี่ย3ตัวกันเลยทีเดียวเพื่ออะไรจ้าที่มายกมือโหวตนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปหลังจากสุดารัตน์ครับท่านโผล่นั้นเนี่ยเตือนสภาไว้ให้รอบคอบหน่อยอย่าเป็นแค่ตายางหวั่นแจกเงินหมื่นดิจิตอลเนี่ยให้ประชาชนได้ไม่คุ้มเสียนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยสแกนเสียงโหวตครับท่านร่างงบประมาณ เพิ่มเติมปี 67นั้นเนี่ยอึ้งงูเห่า6เสียง3เสียงมาจากพรรคไทยสร้างไทยของสุดารัตน์ครับท่านแล้วก็พรรคเล็กโผล่โหวตหนุนฝ่ายค้านอะไรประมาณรัฐบาลอะไรประมาณนี้ โดย3คนที่ว่านี้ก็ประกอบไปด้วยใครแล้ววะเนี่ยจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีพฤติการแบบนี้บ่อยๆครับท่านเฮ้ยแล้วทีนี้จะทำผือดีล่ะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยต้องไปสั่งสอนคนในพรรคตัวเองก่อนหรือไม่ที่จะมาสั่งสอนชาวบ้านชาวช่องโดยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าไฮไลท์เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้สสฝ่ายค้านโหวตสวนมติของพรรคได้แก่3สสของไทยสร้างไทยซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีพฤติการ โหวตลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับท่านผู้ชม และมีทีท่าจะย้ายพรรคไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับท่านจะเป็นอย่างไรต่อนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมคงจะต้องเอาปี๊บมามุดหัวแล้วหรือเปล่านั่นก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรไม่มีปี๊บครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยปี๊บจะมีหรือปี๊บจะไม่มีนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับท่านเพราะกลุ่มคปทนั้นเนี่ยตอนนี้ไล่ไม่ไปลาดก็ไม่ลงอีกหรือไม่ตามที่ประชาชนบอกออกมานั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่พอมาเปิดข่าวละจ้าโอ้โห ยังด้านอยู่ต่อครับท่านหลังจากศาลสั่งนั้นเนี่ยว่าเฮ้ยชาวบ้านเดือดร้อนอะไรประมาณนี้มึงชุมนุมมา5 เดือนแล้วออกไปซะยุติการชุมนุมซะเสียคปทเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยสู้ไม่ถอยครับท่านโดยม็อบกระพี้แล้วเนี่ยสู้ไม่ถอยเว้ยเฮ้ยยืนการไม่เลิกม็อบหน้าทำเนียบครับท่านเตรียมอุทธรณ์ชุมนุมหน้าทำเนียบต่อไปอะไรทำนองนี้โดยให้เหตุผลนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันอาจจะมีบางเหตุผลที่ศาลท่านอาจจะยังไม่รู้แล้วยังไงต่อเลยต้องอุทธรณ์นะครับท่านแล้วถ้าเกิดโดนไล่ที่ล่ะจ้าก็ไม่ทุกข์นะครับท่านเตรียมหาทำเลใหม่อะไรประมาณนี้ในการก่อม็อบโอ้ยจะบอกไว้ตรงนี้นะเว้ยเฮ้ยพิชิตชัยมงคลเฮ้ยหมอวรงค์อะไรประมาณนี้แล้วก็มีทนายนกเขาด้วยนะครับท่านซีนายจตุพรนั้นเนี่ยไปนั่งวันนี้หลังจากตำรวจไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บังคับคดีด้วยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านวุ่นหนักกันเลยนะเนี่ยเอาป้ายไปติดถามติดเพื่ออะไรติดเพื่อให้มันออกไปซะแล้วออกไหมไม่ออกครับท่านวุ่นหนักนั้นเนี่ยติดประกาศศาลครับท่านไล่พวกคปทให้ออกไปจากนอกพื้นที่นี้ซะเสีย หลังจากชุมนุมที่สะพานชมัยมรุเชษมาแล้วกว่า5 เดือนนะครับท่านผู้ชม ประชาชนเดือดร้อนอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าเตรียมเดือดร้อนต่อหรือไม่นะเนี่ยโดยคปทครับท่านเล็งแผนสำรองนะเนี่ยหลังจากม็อบกระพีคนก็น้อยเหลือเกินเว้ยเฮ้ยหากศาลไม่รับการอุทธรณ์นะเนี่ยเล็งจะหาที่ชุมนุมใหม่เฮ้ยจะไปสร้างความเดือดร้อนแถวไหนอีกล่ะเนี่ยอันนี้ประชาชนถามมานะเนี่ยแล้วผมถ้าเกิดใกล้ๆบ้านนี้จะไปไหมจ้าเอ้ย ไม่ไปนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเป็นอย่างนั้นผมกังวลนะครับท่านเดี๋ยวจะได้กินรสสุขาอะไรนะเนี่ยหลอยลมโชยเข้าจมูกแล้วมันจะเรือหายกันใหญ่แล้วเป็นอย่างไรต่อโดยอันนี้ก็ให้เหตุผลนะเนี่ยเฮ้ยไอ้ผู้กำกับสน.นางเลิ้งหรือไม่นะครับท่านผู้ชมที่ไปบอกกับศาลอะไรประมาณนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดโดยคปท.ยืนยันครับท่านเราชุมนุมอะไรประมาณนี้เราชุมนุมกันตอนกลางคืนแล้วตอนกลางวันไม่รู้ทำอะไรนะครับท่านผู้ชมซึ่งทางมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้ก็ได้ประสานกับพวกตนตลอดแล้วตน พวกมันนะครับท่านคปท.นี้ก็ได้มีการ เปิดฟอร์ปราศัยอะไรประมาณนี้ในตอนกลางคืนเสียงจะไปรบกวนการเรียนการสอนได้อย่างไรแล้วก็รถสุขาอะไรประมาณนี้ที่บอกว่ามีกลิ่นโชยนะครับท่านหอมอย่างเหลือเกินหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเพราะไม่อยากไปดมเฮ้ยกทมก็มาตรวจบ่อยแล้วเป็นอย่างไรต่อก็ไม่พบกลิ่นอะไรนะเนี่ยเฮ้ยเขาอาจจะอยู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนานเกินแล้วยังไงต่อกลิ่นมันเลยคุ้นเคยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นที่เป็นวักเป็นเวรนะครับท่านผู้ชมเวรกรรมเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดจะแนะนำนะเนี่ยต้องหาแกนนำตัวเด็ดๆไว้เฮ้ยแบบนายหมอว่าลงอันนี้ไม่ได้แบบพิชิตชัยมงคลไม่ได้เกือบทั้งหมดเลยที่ไหนบนเวทีคปท.นะครับท่านผู้ชมต้องหาแบบประเภทแบบ ยกตัวอย่างนั่นเนี่ยแบบประมาณสนธิลิ้มทองกุลครับท่านแต่นั้นไม่มาอยู่แล้วสุเทพเทือกสุบรรณประมาณนี้เพื่ออะไรจ้ะเนี่ยมี skill การพูดนะครับท่านผู้ชมบางทีอาจจะชี้จากไม้ให้กลายเป็นคนก็อาจจะเป็นได้นะเนี่ยมวลชนมากันอย่างคับคั่งแล้วตอนนี้ล่ะจ้าโอ้ยถ้าเกิดสมมติมีม็อบ2ม็อบนะครับท่านผู้ชมหรือว่าผมจัดม็อบเองนี้ไอ้ระดับไอ้คนพวกนี้คือหางแถวครับท่านคือว่าเป็นตัวสำรองนะเนี่ยมันเป็นได้แค่โอ้ยยิ่งกว่าไม่ใช่กาดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านแต่ผมนึกไปนึกมานะเนี่ยเตรียมจะไปหาทำเลใหม่เฮ้ยแล้วก็เหตุผลที่ใช้คำว่าคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศอะไรประมาณนี้จะให้คนอื่นเห็นหรือเปล่าเฮ้ยนี่ยังไงม็อบเด็กม็อบนักศึกษาเฮ้ยไปร่วมกันเถอะนะเนี่ยนักศึกษาออกมาต่อสู้แล้วพอเดินเข้าไปเป็นอย่างไรบ้างจ้า moonwalk เข้าไปเลยสมมุติ ถอยออกก่อนถอยออกก่อนถามถอยทำไมเธอดูสีหน้าเนี่ยโอ้ยตีนกามาเยี่ยมเยือนแล้วแบบนี้ไม่ใช่นักศึกษาแล้วมันน่าจะสึกไปแล้วก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีนะครับท่านผู้ชมลาดไม่ไปไล่ไม่ลงครับท่านคำสั่งศาลมาแล้วอันนี้ก็จะไปวกเวกวกเวกนะครับท่านแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อหลังใช่เฮ้ยจตุพรก็เคยออกมาเตือนนะครับท่านไอ้พวกที่ดูถูกดูแคลนม็อบว่าจุดไม่ติดเนี่ยระวังวันหนึ่งจะเสียใจนั่งตูดไม่ติดแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าติดแล้วนะครับท่านผู้ชมคำสั่งศาลครับท่านมึงออกไปซะอะไรประมาณนี้แต่เขาใช้สำนวนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมพูดคร่าวๆครับท่านก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าไอ้เป็นผือต่อนะเนี่ยเอ้ยไม่รู้ว่า สู้ไม่ถอย มีเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่ศาลอาจจะยังไม่รู้อะไรประมาณนี้เตรียมยื่นอุทธรณ์แล้วก็เตรียมเล็งหาที่ใหม่ไม่เลิกแน่นอนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ครับท่าน ก็มีทนายนกเขานะเนี่ยนั่งอยู่เคียงข้างด้วยเลยทำไมขาดจตุพรล่ะจ๊ะเนี่ยไหนเดือนสิงหาจะมาอันนี้ก็ต้องอยู่กันก่อนนะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่าเจ็บแค้นเคืองโกรธหรือเปล่าเฮ้ยม็อบเรากำลังจะจุดติดแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นแบบนี้นะครับท่านถ้าผมเป็นผมนะเนี่ย สมมติยุติไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่สั่งยุติเนี่ยเดือนสิงหาก็จุดติดแล้วแล้วยังไงต่อทีนี้ถ้าเกิดไม่สั่งยุติก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่าน let it be ช่างกันมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยคุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมเสียหน้าหนักยับเยินครับท่านคาบ้านกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยขั้นอาจจะต้องใช้ปี๊บคลุมหัวหลังจากออกโร่เตือนไว้เฮ้ยแน่นั่นเนี่ยสภารอบคอบไว้เฮ้ยอย่าเป็นตายางช่วยผ่านงบ 1.22 แสนล้านให้รัฐบาลเอาไปแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทประชาชนชี้กระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียงระยะสั้นได้ไม่คุ้มเสียกลายเป็นภาระหนี้สินของประเทศแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าพักตัวเองก่อนเลยครับท่านโอ้โห3ตัวกันเลยทีเดียวงูเห่านะเนี่ยเบื้องหลังโหวตงบประมาณ67ครับท่านเพิ่มเติมนะเนี่ยงูเห่าโผล่เว้ยเฮ้ย3ตัวจากไทยสร้างไทยส่งเข้าประกวดเฮ้ย3ตัวจากไทยสร้างไทยนี้นับว่าเป็น 50% หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเกินกว่านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าพรรคของคุณหญิงนั้นมีสสอยู่ประมาณ5คนอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วรอบหน้าจะได้กลับมาอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่คัดค้านครับท่านก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนก็ยังคงอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมก็มีครับท่านส่วนอันนี้กล้วยมาแล้วล่วงอีกแล้ว กล้วยหอมทองครับท่านอบกรอบแล้วเนี่ย300 กรัมรสธรรมชาติครับท่าน150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนแหลงไปแล้วเมื่อกี้ ปลาหมึกหยองปลาหมึกบดมีครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบมีสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียว แต่นี่ต้องหยุดก่อนครับท่าน จะควบรวบเดียวจบนี้ ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยไหวนะครับท่านผู้ชม เจอข่าวนี้อีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้แล้วเนี่ยสถานการณ์ของคุณหญิงสุดารัตน์นั้นจะไปสั่งสอนสภาให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ตอนนี้ขอแนะนำก่อนเลยว่าเฮ้ยถามแนะนำอะไรจ้ะเนี่ยแนะนำให้ดูพรรคของตัวเองก่อนดีกว่านะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแค่สส3คนยังคุมไม่ได้จากประมาณ 5-6 คนแล้วแบบนี้จะเอาหน้าไปทำอะไรได้เอาไปขายหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ชาวเน็ตออกมาแบบนี้นะเนี่ยผมก็สะเทือนใจอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเฮ้ยทำไมมาโหวตสวนหน่อยได้นะเนี่ยเดี๋ยวหน่อยเคืองแล้วเป็นอย่างไรต่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รอบหน้าครับท่านมีเปอร์เซ็นต์ว่าจะย้ายพรรคสูงด้วยนะเนี่ยสำหรับ3งูเห่าอะไรประมาณนี้ Let it be ช่างมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้มงคลกิจครับท่านไม่รู้ว่าเป็นหอกดาบอะไรนะเนี่ยเจอมรสุมชีวิตอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่เมื่อปี63นะครับท่านผู้ชมเกิดม็อบราษฎรมงคลกิจก็ได้ไปเยื้องกายครับท่านอยู่แถวแถวน่าจะสนามหลวงนั่นเนี่ยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมได้มีการชู3นิ้วโดนปปชฟันไม่รู้ผลออกมาเป็นอย่างไรวันนี้โดนอีกแล้วครับท่านหลังจากที่เข้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็โดนเพื่อไทยต่อว่านั่นเนี่ยเฮ้ยประชาธิปัตย์ช่วยดูแลหน่อยได้ไหมว่าถามดูแลอะไรริ้วล้อนั่นเนี่ยอย่าให้ออกมาเพ่นพ่านหลังจากนั้นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ครับท่านซึ่งไม่น่าจะถูกกับชวนหลีกภัยเท่าไหร่นั่นเนี่ยตั้งเต้มงคลกิจเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคอันนี้มาอีกแล้วโอ้ยปปชไม่รู้อะไรของมันนักหนาแจงเหตุนะเนี่ยฟันมงคลกิจครับท่านเหตุลาประชุมสภาไปดูหนังโฟคิงเป็นหนังยุค 90 พฤติกรรมไม่เหมาะสมระบุแม้ลากิจแล้วแต่พฤติกรรมไม่เหมาะสมเป็นสสไปดูหนังแต่ไม่ต้องส่งเรื่องไปสภาเหตุพ้นจากการเป็นสสแล้วครับท่าน ปปช.จะกลายเป็นตัวตลกหรือเปล่าวะเนี่ยออกมาทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ช่างกับมันไปก่อนส่วนตอนนี้น้ำตาลินไหลครับท่านร้องไห้หนักมากกันเลยทีเดียวถามคุณวันอยู่บำรุงเหรอจ๊ะอันนั้นร้องไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ครับท่านหลังจากที่มีการคาดหยั่งกันนะเนี่ยเฮ้ยคุณวันน่าจะไปเข้าภูมิใจไทยหรือไม่ตอนนี้อนุทินก็ออกมาแถลงแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากนักข่าวไปยื่นไมค์สัมภาษณ์เนี่ยคุณอนุทินคิดยังไงเรื่องคุณวันอยู่บำรุงจะมาเข้าภูมิใจไทยหรือไม่อ๋อไม่ถ้าเข้าเขาจะต้องโทรมาบอกผมก่อนตอนนี้เขาได้พรรคใหม่แล้วแต่ยังไม่บอกว่าพรรคไหนให้คุณวันเขาเป็นคนบอกเองอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อหมอเกตครับท่านก็ร้องไห้นะครับท่านผู้ชมลินไหลเป็นสายธารทั้งคืนกันเลยทีเดียวมาวันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยจับตาแต่ไม่ได้จับยายครับท่านจับตาบอร์ดแพทยสภานะเนี่ยถกปมสวเกตกมลครับท่านโดยตอนแรกมีคำนำหน้าเยอะนะครับท่านผู้ชมจนผมลืมกันเลยทีเดียวศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นายแพทย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้มาอีกแล้วครับท่านจับตาบอร์ดแพทยสภาถกปมนางเกตนี่นะครับท่านผู้ชมสวตัวคนใหม่นี้พรบวิชาชีพเวชกรรมไม่รับรองอะไรประมาณนี้หมอเชี่ยวชาญผิวพรรณความงามแพทยสภาจ่อฟันซ้ำครับท่านทีนี้ก็เรือหายกันในสายลมกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่ทีนี้ประชาชนก็ถามมานะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผมถามนะเนี่ยน้องนัทถามมีอะไรอีกแล้วจ้าพี่มีอะไรที่จริงบ้างอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบเขาอย่างไรนะเนี่ยแต่ผมรู้อย่างเดียวว่างูเห่าโผล่3ตัวจากพรรคสุดารัตน์นะเนี่ยเกิน 50% ของสสในพรรคกันเลยทีเดียวถามมันเป็นแบบนั้นได้อย่างไรจ้าสสน้อยนะครับท่านผู้ชมรอบหน้าต้องทำแต้มหน่อยเว้ยเฮ้ยหญิงหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วผลลงคะแนนออกมาเป็นอย่างไรครับท่านลืมแถลงไปนะเนี่ยโดย 6 สสงูเห่าโผล่โหวตหนุนงบแจกดิจิตอลวอลเล็ตไร้เงาป้อมเหลิมหนูธรรมนัสสุทินลงมติอะไรประมาณนี้แล้วก็งูเห่าโผล่6เสียง3เสียงที่ว่านี้ส่งเข้าประกวดมาจากไทยสร้างไทยนะเนี่ยพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็มีพรรคเล็กด้วย โผล่โหวตหนุนฝ่ายรัฐบาลประชาธิปัตย์หายเยอะสุดกันเลยทีเดียวครับท่าน10คนนะเนี่ยฝ่ายรัฐบาล23เสียงรัฐมนตรีโอ้ประวิตรเหลิมเสียหนูธรรมนัสบิ๊กทินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะใส่บิ๊กทำไมวัดสุทินคลังแสงอะไรประมาณนี้โดยผมก็ไม่ค่อยถนัดเรียกนะครับท่านผู้ชมพอเห็นบิ๊กทินเนี่ยเราก็ไม่คุ้นชื่อครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตจะได้แจกหรือไม่อะไรประมาณนี้สิริกัญญาก็ออกมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประชาชนเว้ยเฮ้ยไม่ใช่สิริกัญญาชี้ร่างพรบของงบอะไรประมาณนี้ผิดกฎหมายวินัยการคลังชวนพรรค รัฐบาลโหวตคว่ำชวนให้พรรครัฐบาลโหวตคว่ำเราก็ไปอ่านผิดนะครับท่านผู้ชมจะไปเว้นวรรคผิดนะเนี่ยชวนโหวตคว่ำก็น่าจะเป็นชวนหลีกภัยอันนี้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้ว่าเป็นผือต่อครับท่านก็ช่างกับไปก่อนดีกว่ากันเลยทีเดียว อ๋อตอนนี้เตรียมเดือดร้อนต่อนะเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเรื่องคปท.สักแป๊บนะครับท่านอย่างแรกเลยนะเว้ยคปท.เนี่ยมันต้องหาให้ดีอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรบ้างจ้าไอ้แกนนำนั้นเนี่ยเอาที่มันตัวเด่นๆหน่อยเว้ยไม่ใช่เอาคนเฮ้ยสู้ไม่สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ไอ้ข้างล่างก็ไม่ได้ยินอีกนะเนี่ยเฮ้ยบางทีเขาอาจจะได้ยินว่าสู้ไม่สู้นี่กลายเป็นว่าแดดร้อนไหม อันนั้นก็บอกบอลไม่ไหวไม่สู้แล้วอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ชิบหายนะครับท่านผู้ชมเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปวะเนี่ยโดยเพียงแต่ว่าเนี่ยสำหรับคปท.นะเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กไว้เฮ้ยหลังจากโดนตะเพิดไล่ตอนนี้ลาดไม่ไปไล่ไม่ลงนะครับท่านผู้ชมยังลาดไม่ลงครับท่านส้วมยังไม่ซึมศาลแพ่งสั่งให้คปท.เลิกชุมนุมเราเคารพคำสั่งศาลครับแต่มีข้อเท็จจริงหลายประเด็นจากความเป็นจริงศาลท่านอาจจะไม่ได้รับทราบ รู้มากนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่นะเนี่ยบอกศาลยังไม่อาจจะรับทราบหรือไม่นะเนี่ยแล้วก็ความจริงที่ผู้กำกับสน.นางเลิ้งยื่นไปอาจจะทำให้ข้อเท็จจริงของทางเราคลาดเคลื่อนเช่นหนึ่งผู้ชุมนุมไม่เจรจากับทางมหาลัยปมประเด็นเสียงนะครับท่านข้อนี้ไม่เป็นความจริงเราประสานงานกับมหาลัยตลอดห้องน้ำส่งกลิ่นคล้าคุ้งเหม็นรบกวนชาวบ้านชาวช่องความจริงคืออะไรวะเนี่ยสำนักสิ่งแวดล้อมกทมมาตรวจความสะอาดกลิ่นอยู่ประจำแต่เราก็ทำให้เหม็นตลอดไอ้ไม่ใช่โอ๊ยตายแล้วมาตรวจอยู่ประจำไม่เห็นมีใครบอกว่ากลิ่นรบกวนตามที่ผู้กำกับกล่าวอ้าง3เปิดเสียงรบกวนอะไรประมาณนี้การเรียนการสอนแล้วเปิดเวทีตอนกลางคืนคนเราก็น้อยมาก ไม่ใช่คนเราก็น้อยมากไม่มีเราเปิดเวทีตอนกลางคืนเสียงจะไปรบกวนการเรียนการสอนได้อย่างไรเราจึงขอใช้สิทธิอุทธรณ์คำสั่งก่อนผลออกมาเช่นไรก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นผือดีครับท่านก็เตรียมเดือดร้อนกันต่อนะเนี่ยหลังจากที่ศาลออกมาบอกประมาณนี้ชาวบ้านเดือดร้อนเหลือเกินในพวกนี้แม่มึงเอ้ยปิดถนนนะครับท่านผู้ชมแทนที่คนมันจะเป็นหมื่นครับท่านแล้วค่อยปิดเป็นอย่างไรบ้างจ้าแม่มึงเอ้ยเยอะเอ้ยไม่ใช่น้อยกว่ากระจุกจุกอุยหมออ้อยอีกนะครับท่าน ก็โดนติดประกาศเป็นที่เรียบร้อยศาลประกาศติดไล่นั้นเนี่ยก็ยังไม่ไปและอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านสนธิโผล่ย้อนรอยอดีตนะครับท่านระหว่างเรื่องของลุงเฉลิมอยู่บำรุงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สนธิลิ้มทองกุลครับท่านโดยโอ้ยสอจะอลวนหรือไม่นะเนี่ยสนธิเล่าเรื่องครับท่านเหตุเคยให้เฉลิมอยู่บำรุงยืม500เอาให้ตรงไอ้นี้เลยสนธิให้เงินเฉลิม500ล้านไปเล่นการเมืองอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยสมัยอดีตครับท่านก็ได้มีการย้อนระลึกชาติต่างๆนานาก่อนที่เฉลิมอยู่บำรุงนะครับท่านผู้ชมจะมาสร้างพรรคมวลชนหลังจากออกจากประชาธิปัตย์ แล้วก็ได้เกิดการร่วมกับคณะก่อการอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมในสมัยพลเอกเปรมสุดท้ายปี24ทำไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชมต้องลี้ภัยแล้วหลังจากนั้นก็จะมาตั้งพรรคมวลชนนะครับท่านผู้ชมตอนกลับมาเฮ้ยสนธิก็บอกว่าเนี่ยดูเข้าท่าเว้ยเคยให้ไป500ล้านสุดท้ายก็เหรอจ้าแตกหักนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดยมีการเล่าว่านะเนี่ยผม เหลิมเนี่ยให้คนชื่อฉัด บอกเนี่ยฉัดเอาเงิน15ล้านไปให้ไอ้ที่หน่อยดิ ให้ที่มาคุยกับกูหน่อยอะไรประมาณนี้สนธิก็บอกอีกนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลยครับท่านโอ้ยแล้วแบบนี้เฉลิมอยู่บำรุงจะออกมาแก้ต่างหรือเปล่านั้นก็ยังไม่มีบอกในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้สุเทพไม่มาครับท่านสนธิก็ไม่มาแน่นอนกันเลยทีเดียวแล้วทีนี้ใครจะมาเป็นตัวเด่นปราศัยวะเนี่ยเฮ้ยต้องออกมาสิเว้ยเฮ้ยแบบจตุพรนี่ยังไม่หนักพอนะครับท่านผู้ชม อันนั้นเลเวลยังไม่พอนะครับท่าน ไอ้ที่อดีตที่เคยผ่านมานี่เข้ามาเพราะประเด็นอื่นน่าจะใช่เรื่องนี้มากกว่านั้นเนี่ยเสน่ห์อะไรประมาณนี้ในการปลุกปั่นนะครับท่านผู้ชมมันจะต้องมีมากกว่านี้หรือไม่โอ้อันนี้ก็เป็นม็อบแบบธรรมะนะครับท่านผู้ชมคปท.กูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้เรื่องการยุบพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมชัยธวัฒน์ก็ออกมาครับท่านลั่นนะเนี่ยไม่กังวลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มั่นใจว่าไม่มีการยุบพรรคเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอย่างไรต่อทีนี้ก้าวไกลไร้งูเห่าเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้พิธาป่วยอีก3สสติดธุระเลยไม่ได้มาโหวตงบทำดิจิตอลวอลเล็ตนะครับท่านผู้ชมก้าวไกลเผยสาเหตุพิธาไม่โหวตกฎหมายงบเพิ่มเติมดันดิจิตอลวอลเล็ตเหตุเป็นไข้ลาสภา2วันส่วนจิรัฏฐ์ทองสุวรรณติดธุระสำคัญแจ้งพักล่วงหน้าแล้วครับท่านอันนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปนะเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตจะได้ออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆครับท่านข่าวออกมานะเนี่ยถามออกมาว่าอะไรอีกแล้ว1 สิงหาคมทำไมลงทะเบียนแล้วน้องหนูลงทะเบียนไหมจ๊ะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ได้อยู่ในเรทครับท่านไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่จะได้นะเนี่ยเลยไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ช่างไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประชาธิปัตย์วันละคำนะครับท่านผู้ชมวันละครั้งวันละข่าวครับท่านหลังจากที่มงคลกิจประชาธิปัตย์ก็โอ้ยปปชนี่มันก็เล่นอะไรแปลกๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนี่จะไม่เอาเรื่องแบบนี้มาถามทำไมมันไร้สาระตอนนี้ประชาธิปัตย์ผวาซ้ำรอยหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมผวาว่าเนี่ยปุ๋ยคนละครึ่งจะซ้ำรอยจำนำข้าวครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยประชาธิปัตย์โผล่หัวกระบาลครับท่านหวั่นรัฐบาลตัดเงินช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 ลั่นอย่าไปตัดอะไรบ่อยยังไม่มี กังวลว่าจะตัดเงินชาวนา 1,000 ไปทำปุ๋ยคนละครึ่งนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองครับท่านจะไปชี้ชัดตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถามทำไมจ๊ะเนี่ยยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาแบบไหนนะครับท่านผู้ชมเราก็ยังไม่ได้ศึกษาด้วยครับท่านเรื่องนี้ก็เลยพูดอะไรมากไม่ได้ อันนี้ก็ยังอุทธรณ์ยังไม่เลิกเล็งหาที่ใหม่ก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อโอ้ทีนี้เรื่องของหมอเกตนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โดนขุดยับเยินแบบใช้ไดโว่กันเลยทีเดียวครับท่านไม่ต้องมีไดเกียวก็ขุดได้นะเนี่ยถ้าเป็นผมเราจะเป็นอย่างไร คงไม่ตำแหน่งเยอะคงไม่อะไรเยอะนะครับท่านผู้ชมเยอะไปยิ่งพังครับท่านโดยถ้าเกิดอยู่วงการการเมืองนั้นเนี่ยหน้าไม่ขาวหลังไม่ขาวนี่ก็เตรียมโดนขุดอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวโอ้ยออกมาเด่นกว่าชาวบ้านนี้ลำบากนะครับท่านผู้ชมประเทศนี้หรือว่าทุกที่ครับท่านทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินอันนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่ทุกยุคทุกสมัยนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์ไม่รู้ออกจากสวนยางหรือยังหลังจากที่ตัดพ้อนั้นเนี่ยทำไมตอนนี้ราคายางมันตกเว้ยเฮ้ยรัฐบาลเร่งแก้ปัญหาหน่อยอันนี้ก็เร่งแก้ปัญหาด้วยเว้ยเฮ้ยรัฐบาลอันนี้ประชาธิปัตย์บอกออกมาตอนนี้นะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านแต่ที่แน่ๆหากชอบสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อเข้ามาได้ครับท่านหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม